สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำปลาตั้งโก๋กันครับ ทำแบบง่ายๆไม่ต้องใช้แป้งแบบนั้นก็ได้นะครับ เราใช้แป้งอันนี้นะครับ ตวงนะครับ แป้งสองถ้วยครับ ผมทำกินนะครับ ตัวเล็กๆแป้งอันนี้นะครับ แป้งทำขนมเวียดมิลนะครับ ก็ง่ายๆ ไม่มีอะไรมากมายแล้วเราก็ใส่นี่นะครับ นี่ยีสต์ น้องสอนมาอีกทีหนึ่งครับเราก็จะอย่าใส่เยอะนะครับ มันจะฟูแล้วตอนนี้เราก็ใส่น้ำตาลทรายนะครับ ลงไปเลย หรือจะคนต่างหากก็ได้นะครับ แต่ผมจะใส่ลงไปเลย ก็ประมาณสามช้อน แค่นี้ก็พอ แล้วก็เกลือเกลือนิดหน่อยครับ ช้อนหนึ่งนะครับ ช้อนเล็กอะครับ ประมาณครึ่งช้อนเล็กนะครับ อย่าใส่เยอะ เดี๋ยวมันจะเค็ม แล้วทีนี้เราก็คลุกเราก็มาใส่น้ำนะครับ อย่าเพิ่งใส่เยอะนะครับ ใส่แล้วก็คน คนไปเรื่อยๆครับ
ทีมงาน ทีวี
กะเอานะครับ ถ้าเราจะใส่ตวงก็ได้นะครับ แต่ผมใช้กะเอา ทำปลาตั้งโก๋กินเองครับ คนไปเรื่อยๆนะครับ อย่าให้เละนะ คนพอมันพอมันเข้าเข้าปุ๊บ เนี่ยแป้งมันจะ แล้วตอนนี้เราก็ปล่อยทิ้งไว้นะครับ สักประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงก็ได้ หรือครึ่งชั่วโมงก็ได้ แต่ผมจะปล่อยไว้ประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมงจะมาทอดนะครับ มาดูกันนะครับว่า มันจะขึ้นฟูไหมครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นฟูขึ้นมานะครับ ทำนิดหน่อย เดี๋ยวเราจะถุงปิด นี่ครับ ปลาตั้งโกมาดูกันครับ วิธีทำต่อไป นี่พักไว้ก่อนนะครับ สัก ชั่วโมงสองชั่วโมง บ๊ายบายครับ